ทุกคนคะ ตอนนี้เดี๋ยวจะออกไปซื้อน้ำตาลมาทำข้าวต้มมัดนะคะ หิมะก็ตกนิดหน่อย โอ๊ย ต้องไปก่อน ต้องไปซื้อน้ำตาลก่อนที่ เดี๋ยวจะมีช่างมาติดตั้งอินเทอร์เน็ตบ่ายโมง ตอนนี้จะเที่ยงละ รีบไปก่อน โอ้ย Oh my gosh. โอ้ จอดแป๊บเดียว โอ้ย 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 โอ้ ไม่นะ ขนมปังอะไรไม่รู้อะแข็งๆแต่มันน่ากิน อันนี้ก็แครนเบอรี่วันนี้ซื้อถุงเล็กเพราะว่าถุงใหญ่มันเยอะเกิน กล้วย ตอนแรกว่าจะไปซื้อน้ำตาลอย่างเดียว ได้ผักมาด้วย ได้ถั่วมาให้น้องกระรอก สิ่งที่จะไปซื้อคือสิ่งนี้ค่ะน้ำตาล ได้น้ำแครอทมาหนึ่ง แล้วก็มีอันนี้อีก อันนี้เอาเป็นถุงกระดาษนะคะ เพราะว่าถุงพลาสติกมันเยอะ ได้ส้มมาหนึ่งถุงใหญ่อะโวคาโด อันนี้เป็นพีชกระป๋องเห็นมันลดราคาก็เลยซื้อ หมูบด เดี๋ยววันนี้จะทำอันนี้ค่ะ เดี๋ยววันนี้จะทำอันนี้ เดี๋ยวให้ดูก่อน นี่นะคะจะทำข้าวต้มมัด ใส่ถั่วดำนี่แช่ไว้ตั้งแต่เมื่อคืน แต่ว่าเราไม่มีอะไรจะห่อไม่มีใบตอง เดี๋ยวเราจะทำใส่เป็นคอนเทนเนอร์แก้วแบบนี้อาจจะใส่อันนี้ โอเค เดี๋ยวมาดูกันนะคะว่าจะออกมาสำเร็จไหม